บทจะง่ายก็ง่ายง่าย ผีเสื้อราตรีสวยสวย เป็นดอกแค่เอาวางไว้ใกล้ๆกระถางอื่น อะไรเกิดขึ้น นี่ สงสัยจะ มีการ ร่วงแล้วก็มาหล่นใส่กระถางนี้ แล้วก็ งอกมาเฉยเลย ก็ดีเลยสิ แล้วยังมี เล็กๆอีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะนี่ นี่ นี่ มีเล็กๆอีกต้นหนึ่งนี่ติดกอเลย ต้องรีบขุดออกซะละ ก็ว่าจะแยกอยู่นะในเนี้ยน้องสาวเอามาให้ว่าจะแยกอยู่ ยังไม่มีเวลาแยกเลยเพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับปลูกผัก เขาแยกเองเลย <laughs> สวยเนี่ยเนี่ย เพิ่งยกออกมาจากข้างใน ใบใหญ่สวยเนาะ เลิศเลิศ